สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผม วันนี้นะครับก็มาพบกันนะครับในวันพุธที่ 19 ตุลาคมนะครับ วันนี้ก็เรื่องของบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลก็จัดมาให้ 2 คู่ด้วยกันนะครับ ก็วันนี้เป็นช่วงกลางสัปดาห์นะครับ แต่ว่ามีฟุตบอลลีก เตะกันมากมายนะครับ ก็หลักๆเลยจะมีในพรีเมียร์ลีก นะครับ มีลาลิกาสเปนนะครับผม แล้วก็จะมีพวกฟุตบอลถ้วยนะครับในเยอรมันอิตาลี แล้วก็มีพวกลีกรองๆมากมายนะครับวันนี้นะผมจะเน้นที่ 2 ลีกใหญ่แล้วกันนะครับ2คู่ที่คัดมาก็เป็นลีกละคู่ด้วยกันนะครับ ไปดูคู่แรกก่อนแล้วกันนะครับ ไปดูที่ ลิเวอร์พูลนะครับ วันนี้จะเปิดบ้านเจอกับเวสต์แฮมนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเกมล่าสุดนะครับก็ เอาชนะทีมแชมป์เก่าอย่าง แมนซิตี้มาได้นะครับ1-0นะครับเป็นการชนะเกมลีกนัดแรกในรอบ 4 เกมนะครับตอนนี้ก็ไต่ขึ้นมาอยู่อันดับ 8 นะครับ 13 แต้มจาก 9 เกมนะครับก็อยู่ห่าง จากหัวตารางก็คือจ่าฝูงเนี่ย 14 แต้มก็คืออาร์เซนอลนะครับส่วนเวสต์แฮมนะครับก็จริงๆผลงานช่วงหลังถือว่าดูดีขึ้นนะครับถ้าดูจากทุกรายการนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว 5 เกม แล้วก็ชนะไป 4 เกมนะครับเกมล่าสุดอาจจะเสมอมานะครับในการไปเยือนเซาท์แฮมป์ตันนะครับแต่ว่าตอนนี้คือว่า ทิศทางดีขึ้นนะครับอยู่ที่ 13 มี 11 แต้มจาก 10 เกมนะครับ การพบกันวันนี้ต้องบอกว่าลิเวอร์พูลค่อนข้างได้เปรียบอยู่แล้วนะครับเพราะว่าได้เล่นที่แอนฟิลด์ซึ่งเป็นนรกของทีมเยือนนะแล้วก็ผลงานตอนนี้ผมเชื่อว่าน่าจะดูดีขึ้นนะหลังจากที่พวกเขาชนะทีมคู่แข่ง น่าจะได้กำลังใจกลับมาไม่น้อยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้นะครับผลการแข่งขันเนี่ยออกได้ทุกหน้าเหมือนกันนะแต่ผมคิดว่าเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลมีโอกาสมากกว่าเพราะว่าได้เล่นในบ้านแล้วก็เป็นทีมที่มีเกมรุกที่จัดจ้านนะครับถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยจะมีผู้เล่นบาดเจ็บบ่อยนะครับก็ถือว่าได้เปรียบอยู่เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดดูจาก ราคาที่เปิดมาเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างแพงนะครับลิเวอร์พูลต่อ 1.25 คือจำเป็นต้องชนะ2ประตูเป็นระยะห่างถึงจะได้เฮเต็มๆนะแต่ผมคิดว่าน่าจะยากอยู่นะเพราะว่าส่วนหนึ่งคือลิเวอร์พูลเนี่ยมีโปรแกรมที่ค่อนข้างจะหนักนะครับทั้งในลีกในแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแล้วก็เตะทีมากๆอาการบาดเจ็บของนักเตะก็ถือว่ามีเยอะเหมือนกันก็น่าจะส่งผลกับทีมเหมือนกันนะครับ ยิ่งไปกว่านั้นคือเรื่องของ head to head เนี่ยการพบกับเวสต์แฮมที่มันผ่านมา มีน้อยครั้งมากๆนะครับที่พวกเขาจะชนะได้ขาดด้วยระยะห่างเกิน2ประตูเนี่ยส่วนใหญ่จะชนะแบบเฉือนๆนะครับอย่างช่วง 4-5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยมีชนะขาดเกมเดียวก็คือเกมเมื่อปี 2021 นะครับนอกนั้นคือแค่เฉือนเท่านั้นนะผมก็เลยคิดว่าวันนี้เนี่ยเวสต์แฮมน่าจะ ดูภาษีดีกว่านะครับถ้าเกิดดูจากแฮนดิแคปเนี่ยผมคิดว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดนะครับผลงานช่วงหลังดีด้วยดังนั้นผมให้เลือกรองที่ เวสต์แฮมดีกว่านะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่เอลเช่กับมาดริดนะครับในลาลิกาสเปน คู่นี้ผมคิดว่าไม่ต้องพูดเยอะนะครับใสๆเลยผมคิดว่ามาดริดเหนือกว่าทุกด้านนะครับทั้งผลงานโดยรวมคุณภาพนักเตะ แท็กติกเรื่องของศักยภาพต่างๆขึ้นเหนือกว่าหมดเลยนะครับเอลเช่เป็นระดับบ๊วยครับมี3ได้จาก9เกมก็ผลงานตามสภาพนะครับยับแย่มากๆเกมรับไม่ดีรุกก็ฝืดไม่ชนะใครมา9เกมติดแล้วนะครับ วันนี้เล่นในบ้านก็จริงแต่คิดว่าการเจอมาดริดน่าจะเป็นงานที่ต้านทานลำบากเหมือนกันนะเพราะว่ามาดริดผลงานดีเพิ่งชนะบาร์ซ่ามาในเอลกลาซิโก้ก็ถือว่ากำลังใจเต็มเปี่ยม ที่สำคัญคือเบนเซม่าเพิ่งจะคว้าบอลลงดอร์มาด้วยแล้วเกมนี้น่าจะฉลองด้วยการยิงประตูเพื่อเป็นการตอบแทนรางวัลทรงคุณค่าแบบนี้ผมคิดว่าวันนี้ มาดริดไปเยือนชนะแน่นอนนะครับส่วนจะชนะได้เกินราคา 1.75 หรือเปล่าอันนี้ต้องลุ้นกันอีกทีแต่คิดว่าวันนี้ยังน่าเลือกเชียร์ที่ มาดริดนะครับ สรุปแล้ววันนี้2คู่นะครับก็ให้เลือกมองไปที่ เวสต์แฮมเชื่อว่าน่าจะแพ้ไม่ขาดนะในการเจอลิเวอร์พูลก็อีกคู่หนึ่งคิดว่ามาดริด วันนี้ใสๆครับเชื่อว่า3แต้มไม่ได้พลาดลุ้นแค่ว่าจะยิงขาดหรือไม่แค่นั้นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็น2คู่ที่คัดมาฝากกันในวันนี้นะครับ สวัสดีครับ